สวัสดีครับ คุณเคยเปลี่ยนไอคอนให้โฟลเดอร์ไหมครับ อย่างเช่นผมมีโฟลเดอร์ตัวนี้ครับนี่มันเป็นวิธีดั้งเดิมมาแล้วนะครับ แต่ผมก็ลองดูใน Windows 11 แล้วมันสามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับ ผมมีโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Property ครับ Property ตรงนี้ มันจะมีคำว่า Customize ครับ Customize ตรงนี้ แล้วก็นี่ครับโฟลเดอร์ไอคอนครับ Change Icon ครับ ตรงนี้ลองคลิกดูนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ให้เราเลือก มันจะมีไอคอนต่างๆให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกเอาตามใจชอบนะครับ วิธีการนี้นี่เหมาะสำหรับทำให้โฟลเดอร์ที่อยู่ในกระจัดกระจายเต็มเครื่องเรานะให้มันแตกต่างจากเพื่อนครับนะครับ ถ้าเป็นเพลงก็หาหมวดที่เป็นเพลงนะครับ อย่างเช่นผมเอาเป็นนี่ครับ เป็นรูปอันนี้นี่เห็นนะ โอเคนะครับ แล้วก่อนที่จะ apply ก็ also apply this item to all subfolder หมายความว่าถ้ามีโฟลเดอร์อยู่ข้างในให้มันเปลี่ยนแปลงเป็นไอคอนแบบนี้ตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนแค่หน้าตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตรงโฟลเดอร์ข้างในก็ปล่อยให้เป็นเหลืองๆเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ ถ้ามีโฟลเดอร์ย่อยข้างในก็ไม่ต้องติ๊กไว้นะครับถ้าติ๊กไว้ก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นไอคอนนี้ทุกโฟลเดอร์ที่ซ่อนลงไปลึกๆนะครับ apply ดูนะครับนะครับ refresh สักนิดนึงอย่าบอกว่าตายเลยนะเงียบกริบเลยโอเคครับมาแล้วครับนี่ครับ ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการเอาตัวนี้ล่ะ นี่รูปนี้ครับ รูปตัวนี้เนี่ยสมมติว่าเป็นรูปผมก็แล้วกันนะครับ ต้องการเอารูปนี้ มาสร้างเป็นไอคอนแบบนี้ครับ ให้เป็นไอคอนโฟลเดอร์แบบนี้จะได้รู้ว่ารูปนี้นี่คือมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเอารูปนี้เนาะนะครับ เราต้องไปแปลงไฟล์ครับ ตัวนี้เป็นภาพ .jpeg นะครับ .jpg ไปแปลงไฟล์ตัวนี้ให้เป็น .ico ก่อนนะครับ เราพิมพ์ตามนี้นะนะครับ เราพิมพ์ค้นหาคำนี้นะครับ picture นะครับ to icon นะครับ picture to icon แบบนี้นะครับ พิมพ์เหมือนผมเลยนะครับ ก็จะเจอเว็บนี้นะครับ ico convert นะครับ ico convert dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ เว็บนี้นะครับ ที่จริงมันมีเว็บอื่นนะครับ เว็บอื่นเยอะแยะมากมาย แต่ผมชอบที่จะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมันสามารถที่จะทำรูปของเราที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมให้เป็นรูปวงกลม รูปหัวใจรูปอะไรได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นเว็บ ico convert นะครับ ไม่ใช่โฆษณานะครับ ไม่ได้เงินสักบาทนะ ผมก็ก็ใช้เว็บเขานะครับ ผมก็เลยต้องให้เครดิตเขาหน่อยนะครับ กดเข้าไปในเว็บนี้ครับ อันดับหนึ่งครับ step หนึ่งก็คือเลือกไฟล์ครับ เราก็เลือกไปหาไฟล์ของเรานะครับ choose file ตรงนี้นะครับ ตรง choose file นะครับ ก็ผมเอาไว้ในเดสก์ท็อปแล้วนะครับรูปนี้ครับ รูปนี้เลย Open ครับ ผมเปิดมาแล้วผมก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดนะ มันก็จะทำการอัปโหลดเว็บรูปเราขึ้นไปนะครับ เสร็จหรือยัง Successful Upload นะครับ ก็จะเจอรูปของเราเต็มนะครับ ตัวนี้คืออัพ อัปโหลดเสร็จแล้วครับ crop ไหมครับ crop crop ไหมนะครับ ผมก็ไม่ไม่ crop นะ ผมเอาตามนี้เลยนะครับ เอาตามนี้เลยนะครับ แล้ว step สามครับสไตล์ครับ คุณชอบแบบไหนคุณก็เลือกเอานะครับ หัวใจไหมหรือวงกลม หรือว่าเป็นรูปเอียงๆนะครับ แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเป็นกลมๆแบบแบบนี้แล้วกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คลิกให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นก็ step สี่คือนะครับ ไอ ซี โอ แบบไหนครับ เป็น พี เอ็น จี ไหมหรือ ไอ ซี โอ for Windows นะครับ ให้เลือกที่ ไอ ซี โอ for Windows ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดที่ convert ไอ ซี โอ ครับ convert ไอ ซี โอ ตรงนี้ครับ step ห้านี้นะนะครับ ตรงนี้ก็เลือกมันเลือกให้อยู่แล้วครับ convert ครับ please wait นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันจะมีคำว่า download your icon นะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ download your icon นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะดาวน์โหลดลงมาในเครื่องของเรา ช้าลีลาอีกเอามาแล้วครับนี่ครับ image สองศูนย์สองหนึ่งนี่ครับก็ว่าไปเนาะครับ ต่อไปผมจะมาเปลี่ยนไอคอนนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนไอคอน สมมุติว่าเอาไอคอนนี้ก็แล้วกันนะครับ พลิกเกษียณนี่นะครับ คลิกขวานะครับ property ครับ จากนั้นเลือกที่ customize ครับ customize จากนั้น change icon นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เรากดที่ปุ่ม browse ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือไอคอนที่ Windows มีมาให้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็กดปุ่ม browse ไป ตรงนี้นะครับ browse ไป ก็เลือกไปที่ desktop หรือที่ไหนก็ได้นะครับ เมื่อกี้มันดาวน์โหลดมาตรงไหนนะเมื่อกี้ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เป็น .ico เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น .jpeg มันมองไม่เห็นนะครับ นี่เห็นไหมครับ รูปเด็กเมื่อกี้นี่ครับ ก็จะเป็นวงกลมตามที่ผมเลือก จากนั้นกด Open ดูนะครับ แล้วก็โอเค โอเคครับ นี่ตรงนี้ครับพลิกเกษียณ มันจะยังไม่เปลี่ยนถ้าเราไม่ refresh มันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ refresh นี่เห็นไหมครับ ที่จริงมันเป็นโฟลเดอร์ แต่มันเป็นรูปใบหน้าของของเรานะครับ เปิดเข้าไปมันก็เป็นโฟลเดอร์ปกตินี่แหละนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ผมอาจจะอธิบายยาวเยอะยื่นเยอะนะครับ บางคลิปนี่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เป็นคลิปยาวๆนะ เพราะว่าผมอยากให้อธิบายนะครับ อยากอธิบายให้มันลึกๆนะครับ ก็ไม่ได้ต้องการยอดวิวยอดอะไรมากมายหรอกครับ ผมทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปด้วยใจรักนะครับ ใจล้วนๆครับ ใจล้วนๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแฟนคลับติดตามมาโดยตลอดนะครับ ผมอัปโหลดคลิปอะไรไปนะ เห็นมากดไลค์เห็นมาอะไรผมก็ชื่นใจขึ้นมา ที่จริงมันเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับ ให้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ